ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะน้องๆกับออร่าไฟสีชมพูแบบนี้และเขาแจกเยอะมากๆเลย และของชิ้นนี้นะคะน้องๆเขาแจกตั้ง ห้าพัน ชิ้นแน่ใครอยากได้ต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลย พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ ไปดูวิธีการเล่นกันเลยค่ะ และการที่น้องๆนะคะจะได้ของฟรีชิ้นนี้นั่นก็คือน้องๆจะต้องหมุนวงล้อค่ะ ซึ่งเราเนี่ยจะได้ spin มาโดยการที่เราต้องทำ quest นะคะ อย่างแรกเลยเราจะต้องอยู่ในเกมเป็นเวลา สิบ นาที อย่างที่สองเราจะต้องไปเปิดไข่คริสตัลสีฟ้าค่ะจำนวน สองร้อย ฟอง จากนั้นนะคะน้องๆจะต้องไปตี monster นะคะจำนวน ห้าสิบ ตัวก็จะได้อย่างละ spin ค่ะ ซึ่งหากใครไม่เคยเล่นดูตามพี่แป้งได้เลย ซึ่งที่เราจะต้องมาเปิดไข่เปิดคริสตัลเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะใช้หินทั้งหมด สามสิบ อันในการเปิด หนึ่ง ฟองค่ะ นี่ เอ้าแล้วเราจะได้คริสตัลจากตรงไหน มันจะได้คริสตัลนะคะน้องๆจากการที่เราไปตี monster ค่ะ นี่แป้งก็เปิดมาหนึ่งก็ได้มาหนึ่งแล้ว ซึ่ง monster เนี่ยมันจะอยู่แถวๆตรงนี้นะคะน้องๆมีสองฝั่งเลย ซึ่งพอเราตีเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้หินสีฟ้ามานะคะน้องๆเพื่อเอาไปเปิดไข่นั่นเอง ลองทำตามนี้ดูค่ะ ตอนนี้มีคนได้ไปแล้วนะคะน้องๆทั้งหมดประมาณ หนึ่งพัน คนเหลืออีก สี่พัน ชิ้นรีบมาทำตอนนี้เลย